ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้จะมาใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดก็อายุได้ประมาณ จะสี่สิบห้าวันแล้วครับเราต้องใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยว สักพักข้าวโพดก็จะเป็นดอกแล้วครับผม นี่ครับ ปุ๋ยที่เราใช้จะเป็น สามสิบศูนย์ศูนย์นะครับเพราะว่าปกติมันต้องใช้สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับแต่ว่าปุ๋ยมันแพงครับเราก็เลยต้องลดต้นทุนเราลงมานะครับนี่ครับ ส่วนในตัวนี้เป็นปุ๋ย อ่าก้นเรือนะครับเอาไว้ผสมกับตัวสามสิบศูนย์ศูนย์นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่ใส่ปุ๋ยของเราคือเป็นนี่ครับ กระสอบปุ๋ยนะครับเรามาตัดให้มันเป็นเหมือนกระเป๋านะครับแล้วก็ เจาะรู ตัดนะครับเจาะรูแล้วก็ใส่ท่อนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ควบคุมนะครับให้ปุ๋ยลงน้อยลงเยอะเราก็จะเอานิ้วนะครับ ดันไว้อย่างนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีใส่ปุ๋ยกันเลย นี่ครับ เราก็ใส่ครับ เราจะใช้มือตรงนี้นะครับเป็นตัว กำหนดว่าจะให้ปุ๋ยลงเยอะลงน้อยนะครับ แล้วก็เดินใส่ไปเลย เพราะว่าตอนนี้ข้าวโพดเราสูงนะครับ รถเข้าไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำอย่างนี้ ถ้าเราอยากให้ปุ๋ยมันลงน้อยแล้วก็เอามือ นะครับนิ้วโป้งครับ ของเราดันไว้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม